สวัสดีครับ ผมและเชษฐ์สิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการ ติดตั้งนะครับตัวแอปพลิเคชันเราลงบนAndroid device จริงนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมสรุปมาเป็นทั้งหมดขั้นตอนนะครับ4ขั้นตอนนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ เราต้องทำการเปิดตัว Android device ของเรานะครับขึ้นมาแล้วก็ทำการ enable ตัวโหมดที่เรียกว่า USB debugging นะครับ ซึ่ง enable ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน หลังจากที่เรา enable ตัวโหมดตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจำเป็นต้อง make sure ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะครับ มีการติดตั้งตัว ADB USB driver นะครับ ซึ่งกระบวนการเนี่ยสามารถแบ่งไปได้ทั้งหมด 3 เคสนะครับ คือเคสกรณีเครื่อง Mac ในกรณีของเครื่อง Mac นะครับ เราไม่จำเป็นต้องติดตั้งตัว driver นะครับ เครื่อง Mac จะมองเห็นตัวอุปกรณ์ที่มีการ enable USB debugging mode ให้อัตโนมัติเลยนะครับ แต่กรณีของ Windows นะครับมันจะแบ่งเป็น 2 เผ่าพันธุ์ครับ คือ ในกรณีที่ เครื่อง Windows คุณนะครับทำการเชื่อมต่อนะครับAndroid device ที่เป็นตระกูล Nexus ในเคสนี้มันจะมี driver มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็น driver ที่เขาเรียกว่าไงเดียวเป็น driver ที่ทาง Google เนี่ย มีให้เราดาวน์โหลดผ่านตัว เขาเรียกว่า Android SDK Manager นะครับ กับอีกกรณีหนึ่งคือกรณีพวกอุปกรณ์Android ที่ไม่ใช่ Nexus นะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยเราต้องไปหา driver ดาวน์โหลดเองนะครับ ก็ไป search ตาม Google บ้างตามเว็บไซต์ Official ของเขาบ้าง ซึ่งค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับเว็บของคุณเอกนะครับSleep Forest นะฮะซึ่งเขาทำการรวบรวมนะครับบุก driver ต่างๆ เอาไว้นะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถเข้าไปดาวน์โหลด driver ได้เลย ก็ค่อนข้างจะง่ายและสะดวกนะครับ แล้วคุณเอกเขาก็ เท่าที่ดูผมก็รู้สึกว่าเขาก็ทำการอัปเดตตัว driver เป็นระยะระยะนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะคือขั้นตอนการ sync นะครับ เมื่อคุณทำขั้นตอนที่ 1 และ 2 เสร็จนะครับ คุณจำเป็นต้องทำการ เอาสาย USB cable นะครับมาทำการ connect ระหว่างตัว device กับคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ตัว device นะครับจะมี pop up message ขึ้นมานะครับ ว่าคุณจะ trust หรือคือพูดง่ายๆคุณจะทำการเชื่อถือนะครับ คุณจะเชื่อถือคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ไหม นะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวคุณต้องทำการกด check box นะครับ เพื่อเลือกทำการ trust นะครับ ก็เป็น always trust ไปเลยนะครับ ดังนั้นขั้นตอนที่ 4 ก็คือผมจะสอนวิธีการ deploy app นะครับ จากตัว Android Studio ลงไปบนมือถือนะครับ เอาละวิธีการนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ในเคสนี้นะครับ ผมไม่อยากจะแยกวิดีโอนะครับ ว่าวิดีโอตัวหนึ่งซูมไปที่ตัว device จริงนะครับ ดังนั้นผมจึงสมมุติว่าตัวGenymotion ผมเนี่ยเป็น device จริงแล้วกัน สมมุตินะครับว่านี่คือหน้าจอมือถือนะครับ วิธีการ enable ADB นะไอตัวเขาเรียกว่า USB debugging mode ทำยังไงนะครับทำการสไลด์มาตรงนี้ครับ แล้วก็ไปที่ตัว setting นะครับ ถ้าเป็นอุปกรณ์ตัวอื่นก็ง่ายๆคือไปที่หน้า setting ครับ หลังนั้นทำการ scroll ที่บริเวณด้านล่างสุดนะครับ ถ้าเป็นตระกูลอื่นที่ไม่ใช่ Nexus ก็อาจจะไปตรงไหนก็ได้ที่มันมีคำว่า about phone นะครับ หรือเกี่ยวข้องกับมือถือของคุณนะครับ กดเข้าไปครับ ที่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีคำว่า build number อยู่นะครับ ก็ให้จำไว้แล้วกันบริเวณด้านล่างสุดนะครับ ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเกิดผมกดออกมาที่บริเวณด้านนอกนะครับ ซึ่งพวกเราจะไม่ต้องกดก็ได้นะผมกดออกมาก่อนนะครับ คุณสังเกตนะครับ ในเคสนี้ผมจะไม่มีคำว่า เขาเรียกว่า โทษทีครับผมขออีกครั้งนึงนะครับ คุณจะเห็นว่าผมไม่มีคำว่า developer เลยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ enable ตัวเขาเรียกว่า developer option ขึ้นมานะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ ก็ไปที่ about phone นะครับ ทำการคลิกนะครับของ build number นะครับ คลิกรัวๆครับ มันจะมีข้อความขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็สักพักหนึ่งมันจะมีคำว่า you are now นะครับ a developer เมื่อคุณกดปุ่ม back นะครับ ออกมา คุณจะมีตัวที่ชื่อว่านะครับ ต่อนะครับ คุณจะมีตัวที่ชื่อขึ้นว่า developer options นะครับ ในเคสนี้กดเข้าไปครับ make sure ว่าคุณกดตัว checkbox ที่ชื่อว่า USB debugging นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคุณกดเสร็จปุ๊บนะครับ ในเคสนี้ให้กดปุ่มโอเคครับ ก็จะส่งผลให้ตัว device คุณนะครับ enable ตัวโหมดที่ชื่อว่า USB debugging ซึ่งก็พูดง่ายคือจบขั้นตอนที่ 1 แล้วนะครับ ส่วนขั้นตอนที่ 2 นะครับ ในกรณีของ device จริงนะครับ เชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดเป็นกรณีเครื่อง Mac นะครับ กรณีเครื่อง Mac ก็ nothing do เลยครับ ให้ผ่านขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเครื่อง Mac ไม่จำเป็นต้องทำการ ติดตั้งตัว driver อะไรนะครับ ในเคสนี้นะครับ ถ้าเกิดกรณีของเครื่อง PC นะครับ ตระกูล PC ถ้าเกิด device คุณนะครับ เป็นตระกูล Nexus นะครับ คือ PC นะครับ เชื่อมต่อกับ Nexus นะครับ ผมเขียนงี้แล้วกันนะครับ ในเคสนี้คุณสามารถทำการติดตั้งตัว driver ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัวนะครับ ADB USB Driver นะครับ บนเครื่อง PC นะครับ ตอนนี้ผมลงเป็น Windows 7 นะครับ 64 บิต เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ ผมเปิด Android Studio ขึ้นมานะครับ แล้วเช็คว่าตัว device เราเนี่ยทำการ connect นะครับ กับตัว Android Studio ได้หรือเปล่า ก็กดที่ตัวไอคอนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลองดูซิมี device connect หรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่าในเคสนี้ไม่มีนะครับ วิธีการนะครับ มันก็จะมีหลายวิธีนะครับ แต่วันนี้ผมจะสอนวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ในกรณีทำบน Windows นะครับ ก็ วิธีแรกนะครับ ก็คือว่าทำการไปที่เบราว์เซอร์ครับนะครับ แล้วก็ทำการเข้า Google นะครับ search หาคำว่านะครับ Universal ADB Driver นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปนะครับ คุณจะเจอลิงก์นี้ครับทำการกดดาวน์โหลดเลยครับ ADB นะครับ Driver Installer นะครับ กดนะครับเวอร์ชันนี้ ตัวนี้ผมลองใช้ดูก็ใช้ง่ายมากนะครับ ง่ายมากๆ ก็ ระหว่างที่เรารอทำการดาวน์โหลดนะครับ จริงๆ Driver เนี่ยมันก็จะมีหลายแหล่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทางคุณเอกนะครับ Sleep Forest นะครับ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่ ทำการรวมนะครับ driver ของทุกๆเจ้าไว้เหมือนกันนะครับ ก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เวลาจะค้นหานะครับ ก็สามารถที่จะ ทำการพิมพ์ keyword นะครับ Sleep Forest นะครับ แล้วก็ เข้าไปนะครับที่ลิงก์นะครับ รวบรวม ADB Driver ได้นะครับ หรือบางคนจะใช้ถ้าเกิดใช้มือถือตระกูล Nexus นะครับ แต่ว่าผมลองดูแล้วนะครับ ในเครื่องคอมพิวเตอร์บางเครื่องมีปัญหานะครับ ก็คือการไปที่ SDK นะครับ Manager นะครับ แล้วก็ทำการกดนะครับดาวน์โหลดตัวที่เป็น Google นะครับ USB Driver นะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ก็เป็นการติดตั้ง Driver เหมือนกันนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับ คุณต้องมาที่ตรงกระบวนการนี้ครับเดี๋ยวผมขอกด yes ก่อนแล้วกันนะครับพูดง่ายไอตัว ADB Driver Installer ที่ผมดาวน์โหลดตะกี้เนี่ยเสร็จละผมกด yes ครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายสุดละเท่าที่ลองใช้มานะครับ มันจะทำการสแกนหาเลยครับว่าตอนนี้เราเชื่อมต่อกับ device อะไรอยู่นะครับ มันจะรู้ว่าผมเชื่อมต่อกับ Nexus 5 อยู่นะครับ เอาล่ะวิธีการง่ายมากครับ ก็กด install ครับ ก็ install ไปเลยนะครับ สักพักหนึ่งจะทำการติดตั้ง driver ให้อัตโนมัตินะครับ โดยที่ผมไม่ต้อง restart อะไรเลยนะง่ายมากนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับ ผมกด exit นะครับจากนั้นผมไปที่ตรง ADB นะครับหลังนั้นนะครับ ผมลองทำการถอดสายนะครับ ผมทำการถอดสายตัวเคเบิลแล้วก็เสียบสายใหม่นะครับ ดูซิว่าตอนนี้มันจะเห็น device หรือเปล่านะครับ นี่ ตะกี้ยังเห็นอยู่เลยนะฮะ ผมขอถอดเข้าถอดออกนิดนึงนะ เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมาละ Nexus 5 นะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าวิธีการนี้ค่อนง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้วิธีการ manual ก็สามารถใช้วิธีการในการไปที่นะครับ ที่ชื่อว่า คอมพิวเตอร์นะครับ คลิกขวาเลือก Property นะครับ แล้วก็ Android Device นะฮะ แล้วก็ทำการกดอัปเดต Driver Manual นะครับ ก็คือ Driver คือ อัปเดตโดยที่เราทำการ browse ไปยังโฟลเดอร์ Driver ที่ผมได้เกริ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีของคุณเอกนะครับ ถ้าเกิดเป็นกรณี พวก เขาเรียกว่า Android device ที่ไม่ใช่ Nexus นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกรณี Nexus ก็ ให้ทำการไปที่ผ่านนะครับของ SDK นะครับ ผมจะไปให้ดูนะครับ แต่ว่าผมว่าที่ผมลองดูนะ วิธีการที่ผมบอกนะครับ ดาวน์โหลดตัว Universal แล้วเนี่ยง่ายสุดๆแล้วนะครับ ก็ใช้งานค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าบางอย่างที่ผมลองดูเนี่ยมันก็ เหมือนไม่ได้นะบางอันก็ไม่ได้นะอย่างกรณี Nexus เนี่ยผมก็โหลด driver มาบางเครื่องได้บางเครื่องไม่ได้นะครับ อย่างกรณีของ Nexus นะครับผมโหลด driver มาละอยู่ที่ Extra นะครับแล้วก็ Google มันจะมีคำว่า USB driver นะครับก็ผมลองดูแล้วก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับแต่ตัวเนี้ยค่อนข้างใช้งานดีนะครับเอาละ ก็ สรุปแล้วกันนะครับเว็บไซต์นี้นะครับลองโหลดมาดูนะครับแต่อย่าลืมเสียบตัว device กับตัวเครื่องก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมทำการเขาทำ step ที่ 1 ก่อนนะครับทำการ enable ตัว ADB นะครับตัว debugging นะครับ USB ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคครับคราวนี้เราก็จะมาพูดถึงวิธีการ deploy นะครับหลังจากที่เราทำการ sync กับตัว device จริงได้แล้วนะครับซึ่งสมมุติว่า ผมสมมุติว่า Genymotion เนี่ยคือ device จริง วิธีการที่คุณจะ deploy app ก็เหมือนกับการที่คุณ deploy วิธีการที่คุณจะ deploy app ลง device จริงนะครับก็จะเหมือนวิธีการที่คุณ deploy app ลงตัว Genymotion ก็คือทำการกด build ก่อนนะครับทำการกด sync ก่อนหนึ่งรอบ จากนั้นก็กดปุ่ม run ครับคราวนี้ในการกดเนี่ยต้อง make sure ว่าคุณเชื่อมต่อกับตัว device นะครับก็กดที่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดคุณมีการ <coughs> เขาเรียกว่า เชื่อมต่อ device ก็ต้องมีชื่อ device อยู่นะครับก็กดปุ่ม run ได้เลยนะครับสังเกตว่ามันจะมีตัวหมุนๆอย่างนี้นะครับก็ปล่อยให้ตัวหมุนหมุนไปนะครับแล้วก็มาดูที่ตัว device จริงคุณนะครับว่ามันเปิดแอปขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับในเคสนี้ก็ เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับสรุปนะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับเมื่อกี้นี้ก็คือการ enable ตัว USB debugging mode นะครับการ install นะครับ ADB driver นะครับก็ในเคสกรณีของเครื่อง Mac เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเสียบปุ๊บก็ได้เลยในกรณีของPC นะครับตอนที่ในกรณี PC พวก Nexus หรือตระกูลอะไรเนี่ยผมก็แนะนำแล้วในวิดีโอก่อนหน้านี้ว่าให้ใช้ตัว ADB Universal นะครับ driver ก็ตัวเดียวครับมันจะสแกนหาได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Nexus หรือ ที่ไม่ใช่ Nexus นะครับผมเขียนเข้าไป ช้านะฮะระหว่างรอมัน <laughs> ก็ผมก็แล้วก็ขั้นตอนท้ายคือการ deploy app นะครับ ก็ผมขอจบวิดีโอตัวนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ
สำหรับคนที่มีคำถามนะครับและอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับตอนนี้ผมเปิดกลุ่มเอาไว้นะครับชื่อว่า Code Mobile Developers นะครับโอเคนี่คุณสามารถ ขอจอยเข้ามาในกลุ่ม ได้นะครับโอเคครับ